เราทำงานประจำก่อน แต่ พอผ่านไปช่วงหนึ่งเราก็จะเบื่องานประจำเรามองหาอาชีพรองรับ ก็เลยเอ๊ะกลับมาบ้านดีกว่ามาช่วยพ่อทำงาน ที่บ้านเนี่ยเดิมเลี้ยงไก่ไข่อยู่ค่ะทำฟาร์มไก่ไข่อยู่ แต่พอมาช่วงหลังประสบปัญหาเรื่องเป็นโรคไข้หวัดนกลงกับสัตว์ปีกเนาะคะเราก็เลยว่าเอ๊ะต้องหาอาชีพรองรับใหม่แล้ว เพราะไม่งั้นเราเจอแต่สภาวะขาดทุนทุกปีเราก็จะไปไม่ไหว ก็เลยหันมามองอาชีพอีกอันหนึ่งก็คือการเลี้ยงปลาดุก เป็นปลาที่ราคาไม่แพงทำให้ทุกคนสามารถกินได้ปลาดุกของเราเขาเรียกว่าราคาปากบ่อนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท แล้วก็อีกราคาหนึ่งราคาขายหน้าฟาร์มให้กับลูกค้าทั่วไปก็อยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลนะคะ รายได้หลักๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง แปดแสน ขึ้นอยู่กับจำนวนปลาที่ออกในแต่ละรอบในแต่ละเดือนค่ะข้อดีของการเลี้ยงปลาดุกนะคะ หนึ่ง ทำให้เรามีรายได้ สอง ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับครอบครัว สาม ทำให้เรามีความสุข แล้วที่สำคัญปลาดุกยังทำให้เราได้รู้จักคำว่าการให้ หมายถึงการให้ความรู้ เราสามารถให้ความรู้กับคนที่อยากเลี้ยง เพื่อให้เขาไปต่อยอดในการใช้ชีวิตของเขาได้ มันเป็นการให้ที่ถือว่าเป็นการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้กับเขาค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สังวรฟาร์มนะคะ ต้อยเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ ชื่อสมพรฟูวงศิษย์ ฟาร์มของเราตั้งอยู่ที่บ้านใหม่ร่องแกบหมู่ สิบเจ็ด ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มให้ฟังหน่อยครับว่ามีความเป็นมายังไงครับ
เริ่มแรกเราเป็นพนักงานบัญชีทำงานบริษัททัวร์ก่อนเนาะ เราทำงานประจำก่อน ผ่านไปช่วงหนึ่งเราก็จะเบื่องานประจำ เรามองหาอาชีพรองรับก็เลยเอ๊ะกลับมาบ้านดีกว่ามาช่วยพ่อทำงาน ที่บ้านเนี่ยเดิมเลี้ยงไก่ไข่อยู่ค่ะทำฟาร์มไก่ไข่อยู่ แต่พอมาช่วงหลังประสบปัญหาเรื่องเป็นโรคไข้หวัดนกลงกับสัตว์ปีกเนาะคะเราก็เลยเอ๊ะต้องหาอาชีพรองรับใหม่แล้ว เพราะไม่งั้นถ้าอยู่กับไก่ไข่เนี่ยเราเจอแต่สภาวะขาดทุนทุกปีเราก็จะไปไม่ไหว ก็เลยหันมามองอาชีพอีกอันหนึ่งก็คือการเลี้ยงปลา เรามาจบที่อาชีพการเลี้ยงปลาดุกเพราะว่าปลาดุกเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์เราคือใช้คนงานน้อยใช้พื้นที่ไม่มากที่เรามีอยู่ดูแลบริหารจัดการได้ง่าย ก็เลยหันมาเลี้ยงปลาเริ่มจากเล็กๆมีบ่อสองบ่อ แล้วค่อยๆขยายเพิ่มมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันเป็นฟาร์มชื่อสังวรฟาร์มทุกวันนี้ค่ะ
ฟาร์มของเราเนี่ยเลี้ยงกี่รูปแบบครับ
เราเลี้ยงปลาอยู่สองรูปแบบนะคะ โดยหลักๆเราเลี้ยงเฉพาะปลาดุกพันธุ์รัสเซียนะคะ รูปแบบแรกเราเลี้ยงจากบ่อดินก่อนนะคะเราจะทำการซื้อลูกปลาเพื่อมาอนุบาลเป็นลูกปลาไซส์ขนาด สองถึงสาม นิ้วนะคะ เลี้ยงในบ่อดินบ่ออนุบาลของเราประมาณ สอง เดือนเพื่อให้ได้ขนาด สิบ ตัวโล จากนั้นเราจะนำการคัดปลาขึ้นบ่อปูนของเราหรือบ่อเมทัลชีทนะคะ เป็นรูปแบบการเลี้ยงที่สองเพื่อเป็นบ่อขุน ระยะเวลาในการเลี้ยง หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่ง เพื่อให้ได้ปลาที่มีความสะอาด ไม่มีกลิ่นคาว เนื้อแน่น แข็งแรงปราศจากโรค เพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะ พื้นที่สำหรับบ่ออนุบาลมีประมาณ สิบห้า ไร่นะ ส่วนบ่อขุนที่เนี่ยอยู่ประมาณ สอง ไร่ ในพื้นที่ของโรงเรือนนี่นะคะ บ่อดินของเรามีทั้งหมดประมาณ สามสิบเจ็ด บ่อค่ะ แล้วมีบ่อขุนที่อยู่ในบ่อในโรงเรือนนี้นะคะ อีก สิบสี่ บ่อ แล้วเราจะทำการเพิ่มฐานการผลิตต่อไปข้างหลังอีกค่ะ อีกประมาณ สามสิบหก บ่อ รวมทั้งพื้นที่ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่สิบหก บ่อค่ะที่จะทำการเลี้ยงปลาดุกเป็นบ่อขุนทั้งหมดค่ะ
ฟาร์มของเราเลี้ยงปลาอะไรครับ
ค่ะ เราเลี้ยงปลาดุกรัสเซีย เพราะปลาดุกรัสเซียเป็นปลาที่ทางตลาดทางภาคเหนือของเรามีความต้องการสูง เป็นปลาที่ราคาไม่แพงทำให้ทุกคนสามารถกินได้ เราถึงเลือกที่จะเลี้ยงปลาดุกรัสเซีย โดยปลาดุกรัสเซียข้อดีหลักๆ คือ หนึ่ง ปลาแข็งแรง ทนต่อการขนส่ง ซึ่งสาเหตุพวกนี้ทำให้เราตัดสินใจเลือกปลาดุกรัสเซียมาเลี้ยงเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราที่ต้องการปลาดุกรัสเซียโดยเฉพาะค่ะ
ปลาดุกของทางฟาร์มเราอะครับให้พี่ช่วยบอกคร่าวๆหน่อยครับว่ามีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
ค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ปลาดุกของทางฟาร์มเราเป็นหนึ่งในส่วนของบ่อดิน มีประมาณ แปดแสน ตัวค่ะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งของบ่อขุน คือข้างบนนี้นะคะ มีประมาณ สองแสน ค่ะ
ทางฟาร์มเราครับขายโลละเท่าไหร่ครับ
ปลาดุกของเราจะมีราคาเป็นราคาส่ง ก็คืออยู่ตั้งแต่ราคาส่งปากบ่อ เขาเรียกว่าราคาปากบ่อนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท แล้วแต่จำนวนมากน้อยที่ลูกค้าซื้อแต่ละรายแล้วก็อีกราคาหนึ่งราคาขายหน้าฟาร์มให้กับลูกค้าทั่วไปคือชาวบ้านซื้อก็อยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลนะคะ แต่ปลาดุกของเราเป็นปลาอนามัย ฉะนั้นถามว่าราคาจะสูงไหม ราคาไม่สูงแต่คุณภาพสูงเนื้อแน่นไม่มีกลิ่นคาวแข็งแรงค่ะ
ตลาดของฟาร์มเราอยู่ตรงไหนครับ
ตลาดของฟาร์มเรามีอยู่สามช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นทางลูกค้าประจำคือพ่อค้าคนกลางเข้ามารับปลาของเราที่ทางจากบ่อของเราตลาดที่สองก็จะเป็นในส่วนของตลาดค้าออนไลน์นะคะ ที่มีติดต่อมาทางเพจ Facebook ต่างๆ แล้วตลาดที่สามเป็นตลาด Modern Trade โดยทาง ซี พี ได้เข้ามาช่วยเป็นตัวกลางรับซื้อสินค้าจากเราก็คือรับซื้อปลาจากเราเพื่อไปจัดส่งให้แมคโครโลตัสพวกนี้ค่ะ แล้ว ซี พี ยังมาให้ความรู้ในส่วนของการเลี้ยงกระบวนการเลี้ยงว่าเลี้ยงยังไงให้ผลตอบแทนดีได้ปลาที่มีคุณภาพผ่านมาตรฐานอย่างพวกนี้ค่ะ เขามาให้ความรู้ในเรื่องของการให้อาหาร การเปลี่ยนถ่ายน้ำ ดูแลคุณภาพน้ำ คุณภาพอาหาร การเลี้ยงกระบวนการเลี้ยงต่างๆค่ะ เขาจะมาให้ความรู้ต่างๆกับเราเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงปลาเพิ่มขึ้นไปค่ะ
พี่พอจะช่วยบอกรายได้ของทางฟาร์มเราได้ไหมครับว่าตกประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
รายได้ของทางฟาร์มเรามาจากการขายปลานะคะปลาเนื้อส่วนมากเป็นปลาเนื้อล้วนๆรายได้หลักๆก็อยู่ที่ประมาณหลักแสนนะคะประมาณ ห้าแสนถึงแปดแสนขึ้นอยู่กับจำนวนปลาที่ออกในแต่ละรอบในแต่ละเดือนค่ะไม่ต่ำกว่านี้ค่ะคือเราจะออกปลาเกือบทุกวันให้กับลูกค้าฉะนั้นรายได้จะมีเข้ามาทุกวันรายได้เข้ามาทุกวันเฉลี่ยเดือนก็เดือนประมาณอย่างน้อย
อืม
ห้าแสน บาทต่อเดือนค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงปลาดุกนะครับมันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ข้อดีของการเลี้ยงปลาดุกนะคะหนึ่งทำให้เรามีรายได้สองทำให้เราได้กลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัว สามทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันเราไม่ได้ถือว่ามันเป็นงานที่หนักแต่ถือว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับความสุขบนพื้นฐานความเป็นจริงคือได้อยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องมีรายได้สามารถปลดหนี้ให้ครอบครัวได้นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามีความสุขในการเลี้ยงปลาดุกค่ะแล้วที่สำคัญปลาดุกยังทำให้เราได้รู้จักคำว่าการให้หมายถึงการให้ความรู้เราสามารถให้ความรู้กับคนที่อยากเลี้ยงคนที่อยากลองเลี้ยงหรือว่าคนที่แบบออกจากงานมาไม่รู้จะทำอะไรเราสามารถให้ความรู้เขาเขาตรงนี้ได้เพื่อให้เขาไปต่อยอดในการใช้ชีวิตของเขาได้มันเป็นการให้ที่ถือว่าเป็นการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้กับเขาค่ะ
ช่วยฝากถึงเกษตรกรมือใหม่ครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาดุกเหมือนเราครับให้พี่ช่วยฝากอะไรให้กับเกษตรกรเหล่านี้หน่อยครับ
อยากฝากถึงคนที่อยากเลี้ยงปลาดุกอยากมีอาชีพอยากมีรายได้เสริมนะคะเริ่มจากเล็กๆเราต้องศึกษาให้รู้ก่อนว่าปลาดุกอยู่ยังไงกินยังไง ลักษณะการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือการใช้ชีวิตของปลาดุกยังไงให้เราเลี้ยงจนให้เรารู้จักปลาดุกดีแล้วแล้วค่อยๆขยายเพิ่มในส่วนที่เราขยายเพิ่มเราก็จะเริ่มหาตลาดเพิ่มไปได้นี่คือการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดไม่ได้ใช้เงินทุนเยอะแต่ถ้าอยู่ๆเรามาทำใหญ่เลยมันจะเราจะเจอปัญหาปลาดุกตายปลาดุกเป็นโรคแล้วจะทำให้คนเลี้ยงอะท้อแต่ถ้าเราเริ่มจากเล็กๆพอมันมีปัญหาเราเริ่มใหม่แล้วที่สำคัญเราหาความรู้จากผู้รู้ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องนับจากหนึ่งใหม่คุณอาจจะเริ่มจากสาม สี่ ห้าแต่ถ้าคุณไม่ศึกษาอะไรเลยอยู่ๆแบบเลี้ยงตามกระแสแฟชั่นพวกนี้คุณซื้อมาแล้วคุณทิ้งไว้เลยปลาดุกเป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่เขาศึกษาพฤติกรรมการกินการอยู่ของเขาแล้วเราจะเข้าใจปลาดุกเราจะเลี้ยงปลาดุกด้วยความสุขแล้วความสุขนั้นจะนำมาซึ่งรายได้ให้กับเราค่ะ
ให้พี่ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของทางฟาร์มเราหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อทางฟาร์มเรานะคะมีอยู่หลายช่องทางช่องทางแรกทางเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แล้วเบอร์โทรนี้ยังเป็น add ไลน์ได้ด้วยค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งทางช่องทางในส่วนของ Facebook ก็คือ Facebook ส่วนตัวก็คือสมพรฟูวงศิษย์นะคะแล้วก็ Facebook ของทางฟาร์มเราก็คือสังวรฟาร์มปลาดุกค่ะแล้วมี Facebook อีกตัวหนึ่งที่เป็นเพจก็คือเชียงใหม่แคทฟิชซึ่งจะเป็นทางเราทำร่วมกับของทาง ซี พี ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาผ่านช่องทางอีกตัวหนึ่งเป็นเพจค่ะ